เจอกับอิสมาตุระเยะเปิดมาได้เสยของมงคลก็ติดเคลิสเติมใหม่โดยลังสรรค์ซ้ายเต็มข้อติดพรรษาเอาที่บอลเขาทางหันยุคบุรีรัมย์จะสวนหรือไม่จักรพันธ์เห็นแล้วครับไหลที่ว่างให้กับทางเชโปวิชโยกได้ขวาแล้วครับ 1-0 โดยบุรีรัมย์ขึ้นนำโอ้โห
โอ้โหเกมจากกรอบของตราดซะด้วยซ้ำนะครับแล้วก็มาจบที่ประตูของบุรีรัมย์ ประตูแรกของดาวยิงเซอร์เบียที่รอมานานเหลือเกินครับ
คือต้องชมบอลทะลุช่องลูกนี้นะว่าตายเหนือความคาดหมายในเกมรับของทางตราดไปหมดเลยนะครับโอ้โห
เป็น killer pass ของจักรพันธ์แก้วพรหมเลยนะครับจ่ายยอดเยี่ยมมากแล้วก็ประเดิมประตูแรกในการกลับมารอบ2ของกาม่าทันทีครับ
ครับ
จากที่เจ้าตัวนี่ ลงสนามมาก่อนหน้านี้4เกมทำประตูไม่ได้
นฤบดินทร์ลงมาถามจังหวะที่เขาโดน ทำฟาวล์ตัวนั้น
ใช่ครับ
ไม่ได้อะไรนะครับ
นี่ครับจากกรอบเป็นโทษของบุรีรัมย์เลยนะครับแล้วโอ้โหซ้ายของจักรพันธ์จ่ายทะลุช่องสวยมากเชปวิทหลอกสถาพรแล้วยิงด้วยขวาเข้าไปครับ
อาจจะเป็นศูนย์หน้าที่ชอบสไตล์แบบนี้นะครับเดินได้แต่งหาจังหวะยิงไม่ใช่พวกเข้าฮอสนะครับเชฟวินนี่
ครับ โอ้โหเท้าขวาของเขาก็ทำให้บุรีรัมย์ขึ้นนำได้สำเร็จนะครับหลังจากที่เกมค่อนข้างที่จะเบียดกันอยู่ ดาวยิงวัย 29 ปีครับนับหนึ่งได้แล้วครับนี่น่าจะเป็นภาพที่แฟนๆบุรีรัมย์อยากที่จะเห็นที่สุดแล้วครับ
เจ้าตัวก็คงจะปลดปล่อยได้เยอะนะครับหลังจากที่ตัวว่าเจอความกดดันมาอย่างยาวนาน
ครับ นาที 21 นะครับประตูแรกเกิดขึ้นแล้วที่สนามกีฬาจังหวัดตราด